ไอ้อ๋องเอาแค่มันติดนะ
ฮะ
เอาแค่มันติดนะเชือกอะ
โอเค
นะ โอ้ย เชือกสั่งมาจากไหนนะ
อเมริกา
อเมริกา โอ้ แล้วรถเดี๋ยวนะรถคัดไม่มีใช่ไหม
ไอ้อ๋องให้ขุนเอาลงเย็นดีเนี่ย
เอาลงพี่เลยเดี๋ยวรถดันดันดันไปพุ่นแล้วว่าหาหลอก
ทำไมไม่ต่อล้ออะต่อล้อขึ้นมาแล้วก็มันจะได้สูงสูงไง ฮะ ต่อล้อขึ้นมามันจะได้สูงสูงไง ไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่าย <laughs>
เออ ไม่ได้ถ่ายเลยไว้เลย โอ้ใครวะเนี่ย
สวยไหม
พอ